สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนมาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ภูมิภาคของโลกกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณครูไม่ได้สอนเองนะคะ คุณครูจะให้คุณครูขอนมาสอนนักเรียน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนเรื่อง หน่วยที่6นะเรื่องภูมิภาคของโลกกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะครับ ทวีปแรกที่เราจะเรียนนั่นคือทวีปยุโรป มาดูที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการของทวีปยุโรปนะ อย่างแรกคือหนึ่งทวีปนี้ประกอบด้วยที่ราบลุ่มนะครับที่ราบสูง มีเขตเทือกเขามี คาบสมุทรจำนวนมากนะครับ แล้วก็ประเทศส่วนใหญ่ มีพื้นแผ่นดินติดกับทะเล แล้วก็มีชายฝั่งทะเลยาวมากนะครับ บางประเทศเป็นเกาะ เหมาะในการทำประมง และการเดินเรือนะครับอย่างเช่นพวกไวกิ้งที่เรารู้จักกันก็อยู่ในยุโรปตรงบริเวณสแกนดิเนเวีย เชี่ยวชาญในเรื่องการหาปลาและการเดินเรือมาก ส่วนประเทศที่มีพื้นแผ่นดินที่กว้างใหญ่นะครับแถบลุ่มแม่น้ำสำคัญหลายภายก็พวกนี้ทำการเกี่ยวกับการเพาะปลูก นอกจากนี้ยังมีสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นและหนาวเย็นนะครับทำให้มีผู้คนที่เข้ามาตั้งแถวนี้สร้างอารยธรรมต่างๆตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันครับ มาดูในส่วนของพัฒนาการและการสร้างสรรค์ด้านต่างๆนะครับ พัฒนาการทางด้านการปกครองเรามาพูดถึงระบบการปกครอง กษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัย ยุคมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปฏิวัตินะครับ ช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม ช่วงนั้นก็ แต่ละประเทศได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบประชาธิปไตยทุกคนหลายๆประเทศต้องการมีรัฐธรรมนูญนะครับทำให้ระบบกษัตริย์หลายๆประเทศล่มสลายไปอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับ อย่างเช่น สหภาพโซเวียตหรือรัสเซียนะครับพวกนี้ก็ล่มสลายไป เอามาดูในส่วนของประเทศอังกฤษ เขาเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษนะพระเจ้าจอห์นนะครับยอมรับมหากฎบัตรนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรสมัยนั้นนะครับทำให้เกิดรัฐสภาที่ประกอบด้วยสภาขุนนาง สภาสามัญนะครับทำให้อำนาจเด็ดขาดของพระมหากษัตริย์นั้นลดลงกษัตริย์ในช่วงนั้นครับก็ละเลยอำนาจของรัฐสภานะนำไปสู่การปฏิวัติอันรุ่งโรจน์นะครับขับกษัตริย์ออกจากราชบัลลังก์นะและมีการใช้ให้กษัตริย์พระองค์ใหม่ยอมรับอำนาจของรัฐสภา ระบบกษัตริย์ในยุโรปอาจจะเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับคศ 1789 มีการปฏิวัติที่ประเทศฝรั่งเศส ฝรั่งเศสสถาปนาระบบการปกครองและ แบบสาธารณรัฐแต่ไม่ประสบความสำเร็จ สมัยจักรวรรดินโปเลียนที่1นะช่วงนั้นฝรั่งเศสกลับไปปกครองแบบระบบกษัตริย์อีกครั้งนะครับ ส่วนในศตวรรษที่ 19 อำนาจของกษัตริย์ เริ่มถูกต่อต้านเนื่องจากการแพร่ขยายลัทธิเสรีนิยมและชาตินิยมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง รูปแบบการปกครอง ที่ทำให้กษัตริย์อยู่ภายใต้ของรัฐสภานะครับในดินแดนต่างๆทั่วยุโรป หลังจากนั้นครับสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 ระบบการปกครองแบบกษัตริย์ในรัสเซียและเยอรมนีออสเตรเลีย ถึงกับสิ้นสุดลงนะครับรูปแบบการปกครองของยุโรปในปัจจุบันนะแบ่งออกเป็นอยู่2ชนิดนั่นก็คือ ประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์นะครับในส่วนของระบบประชาธิปไตยนั้นเกิดขึ้นในสมัยกรีกโบราณนะที่สำคัญก็คือสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นที่มาของอำนาจอธิปไตยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคภายใต้กฎหมายแต่ปัจจุบันจริงๆแล้ว ในรูปแบบของประชาธิปไตยยังไม่มีประเทศใด ใช้ในส่วนนี้ได้สมบูรณ์แบบนะครับ ต่อมาเป็นระบบการปกครองแบบ เผด็จการคอมมิวนิสต์ ใช้ในช่วงของสหภาพโซเวียตนะครับหลังจากมีการปฏิวัติรัสเซียแล้ว แต่มีการโค่นล้มราชวงศ์ซาร์นะครับและขยายไปหลายๆประเทศหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เป็นระบบการปกครองที่มุ่งเน้นนะครับสร้างสังคมที่ปราศจากชนชั้น ให้มีความเสมอภาคด้านต่างๆนะครับเพราะว่า มีการแนวคิดนี้ที่ว่า ช่วงก่อนสมัยก่อนนั้นระบบกษัตริย์ระบบศักดินาขุนนางนั้นมีการแบ่งแยกคนชั้นล่างเอาไว้ทำให้ชนชั้นล่างเขารู้สึกกดขี่ก็เลยจะต้องการให้ทุกคนมีความเสมอภาคกันนะครับพัฒนาการในด้านเศรษฐกิจนะครับ เลี้ยงตนเองนะครับเพื่อเลี้ยงเพื่อยังชีพเท่านั้นต่อมาเมื่อเกิดหลังสงครามครูเสด ยุโรปมีการฟื้นตัวนะครับมีการปรับตัว มีการปรับเปลี่ยนเมืองศูนย์กลางการค้าทำให้เกิดระบบที่เรียกว่าระบบทุนนิยมที่เรายังใช้อยู่ทุกวันนี้ต่อมาก็ประดิษฐ์คิดค้นวิทยาการเทคโนโลยีขึ้นมาสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไอน้ำการใช้ไฟฟ้าเทคโนโลยีต่างๆทำให้ยุโรปมีความเจริญมากกว่าภูมิภาคอื่นของทั่วโลกครับมาดูในส่วนของพัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับโดยเดิมทีในการกำเนิดชนชั้นมันเริ่มจากที่ยุโรปเหมือนที่เรารู้จักกันนะครับประกอบด้วยชนชั้นกษัตริย์ขุนนางนักบวชและชาวนาชาวไร่นะครับคริสตศตวรรษที่ 11 ชนชั้นกลางขึ้นมาซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมยุโรปให้มีความเจริญก้าวหน้าและทันสมัยนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะครับ ศิลปะของยุโรปนั้น พัฒนาทางด้านเทคนิคนะที่สอดคล้องกับความต้องการของสังคมเป็นหลักอิทธิพลของทวีปยุโรปต่อสังคมโลกนะครับ 1. แนวคิดประชาธิปไตยที่ได้รับอิทธิพลมาจากสมัยกรีกโบราณนะครับ 2. กฎหมาย 3. ศิลปะแขนงต่างๆในสมัยกรีกและโรมันเป็นต้นแบบของงานต่างๆในงานสร้างสรรค์ต่างๆ 4. การเมืองการปกครองนะครับ 5. การค้นพบลัทธิ พาณิชย์นิยม แล้วก็การมีการช่วงการปฏิวัติการค้า 6 มีการปฏิวัติด้านต่างๆในเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ เทคโนโลยีทุนนิยมต่างๆ 7 หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เกิดการตั้งองค์กรระหว่างประเทศขึ้นนะครับ เพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความร่วมมือ 8 ผลจากลัทธิสังคมนิยมไปสู่การปฏิวัติรัสเซียเกิดการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ขึ้น 9 การจัดตั้งสหภาพยุโรปมาดูในส่วนของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ปีคศ 1770 นะครับ ช่วงเกิดสงครามปฏิวัติของชาวอเมริกัน ก็ประกาศเอกราชจาก ประเทศอังกฤษได้ ช่วงนั้นประเทศอังกฤษยังยึดครองอยู่ทวีป ส่วนด้านบนของทวีปนะครับ คศ 1823 นะครับสหรัฐอเมริกาดำเนินการนโยบายอย่างโดดเดี่ยว และประกาศหลักการมอนโรห้ามประเทศในยุโรป แสวงหาประโยชน์กับประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทวีปอเมริกาด้วยนะครับ หลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองในปีคศ 1865 สหรัฐอเมริกาแบ่งแยกอำนาจการปกครองออกเป็น 3 ฝ่ายครับ ฝ่ายแรกคือ 1. นิติบัญญัติ 2. ตุลาการ 3. บริหาร แยกออกมาชัดเจนนะครับ มาดูสภาพด้านเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็น ระบบการค้าเสรีโดยมีรัฐเป็นผู้ควบคุมนโยบายด้านธุรกิจที่เกี่ยวกับกิจการทางสาธารณะและ สันติภาพนะครับ ประเทศแคนาดาระบบเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับทรัพยากรธรรมชาติเป็นหลัก เพราะเป็นผู้ผลิตและส่งออกแร่ธาตุ หลายๆ ชนิดเช่นยูเรเนียม แก๊ส โพแทสเซียม เป็นต้นนะครับ ประเทศเม็กซิโกและก็ประเทศในอเมริกากลาง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมนะเหมือนกับบ้านเรามีการประมงเป็นหลักนะครับ โดยลักษณะสำคัญของเศรษฐกิจ อยู่การพึ่งพาเงินลงทุนจากต่างประเทศเป็นหลัก และพึ่งพิงสหรัฐอเมริกาและแคนาดาที่เป็นพี่ใหญ่ของทวีปนั่นเองครับ ทวีปอเมริกาเหนือแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือสหรัฐอเมริกาและแคนาดา กลุ่มนี้เป็นสังคมกลุ่มแองโกลอเมริกาครับมีลักษณะสังคมเป็นสังคมเมือง สังคมอุตสาหกรรมนะครับ มีมาตรฐานการครองชีพที่สูง มีความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาการ มีวัฒนธรรมของชนกลุ่มน้อยกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติ อย่างเช่นพวกชนเผ่าอินเดียแดงพวกชาวเอสกิโมนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเม็กซิโกและอเมริกากลางอย่างเช่นพวกตรินิแดดแอนด์โตเบโก นะครับ ปานามานะครับ กลุ่มประเทศพวกนี้เป็นสังคมแบบลาตินอเมริกา นั่นหมายความว่าลาตินนะคือกลุ่มประเทศที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากสเปนนะครับจึงเรียกว่าลาตินอเมริกา มีลักษณะเป็นสังคมเกษตรที่มีความแตกต่างกันระหว่างการเมืองและการเมืองชนบท มีประชากรส่วนใหญ่ยากจนนะครับ และแต่ก็ยังอ่านเขียนไม่ได้ มีวัฒนธรรมทางด้านดนตรีเป็นหลัก การเต้นรำและอัตลักษณ์ของประเทศในแถบนี้ที่เรารู้จักเพลงเรเก้นะครับที่เรารู้จักกัน อิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือต่อสังคมโลกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะขึ้นกับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เขาเป็นมหาอำนาจในด้านของ การปกครองรูปแบบของประชาธิปไตยนะครับสองเป็นประเทศชั้นนำในด้านของเทคโนโลยีคมนาคมการสื่อสารอันดับต้นๆของโลกครับ 3. สหรัฐอเมริกานะครับเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตนะครับศิลปะวัฒนธรรมของอเมริกันกระจายไปทั่วโลก และ 4. สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำทางด้านอวกาศและนิวเคลียร์นะครับทำให้บทบาทโดดเด่นทางด้านความมั่นคงทางการเมืองเป็นผู้นำทางทหารของโลกนะครับหรือที่เขาเรียกว่าตำรวจโลกนะครับที่ฉายาที่สหรัฐอเมริกาได้รับมาดูในส่วนของทวีปอเมริกาใต้นะครับโซนด้านล่างหรือว่าลาตินอเมริกา ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาของทวีปนะครับ 1. เทือกเขาแอนดีสอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของทวีปนะครับประกอบไปด้วยภูเขาไฟหลายลูกทำให้เกิดพื้นที่ของการเกษตรกรรมคุณภาพสูงนะครับเพราะใช้ผลประโยชน์จากการใช้ดินภูเขาไฟและอาณาจักรชาวชนพื้นเมืองชาวบ้านต่างๆนะครับก่อนที่ชาวทิศตะวันตกหรือว่าชาวยุโรปมาลุกรานนั้นก็มีการตั้งเขตเทือกเขานี้เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นที่เรารู้จักคืออาณาจักรอินคานะครับที่อยู่บนยอดเขาอย่างที่เรารู้จักคือชูปิชูนะครับหลังสเปนเข้ายึดครองนะครับพื้นที่นี้ก็ได้พบว่าพื้นที่นี้มันมีความอุดมสมบูรณ์มากด้วยแร่ธาตุจึงเกิดความมั่งคั่งอย่างมหาศาลในช่วงนั้นนะครับ อีกโซนหนึ่งครับ โซนลุ่มแม่น้ำอเมซอนหรือว่าป่าอเมซอนที่เรารู้จักกันเป็นป่าดงดิบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับปัจจุบันถึงแม้จะมีขนาดลดลงแต่ก็ยังถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะครับแม่น้ำอเมซอนนะครับเกิดจากเขตหิมะละลายนะครับในเทือกเขาแอนดีสบริเวณประเทศเปรู หลังจากนั้นสาขาต่างๆก็ขยายไปทั่วนะครับไหลบรรจบกันมีความยาวประมาณ 6,275 กิโลเมตร ผ่านบริเวณป่าดงดิบอเมซอนนะครับ ซึ่งเป็นเขตป่าฝนที่กว้างใหญ่ที่สุดของโลกด้วยพัฒนาการและการสร้างสรรค์ด้านต่างๆนะครับ ในด้านของการปกครองก่อนต้นคริสตศตวรรษที่ 19 นะครับประเทศส่วนใหญ่ในอเมริกาใต้ได้รับเอกราชนะครับไม่ว่าปกครองมาจาก สเปนโปรตุเกสครับประมาณปีค.ศ. 1980 นะครับประเทศในอเมริกาใต้นั้นส่วนใหญ่ปกครองโดยนายทหารระดับสูง เพราะช่วงนั้นผู้ที่มีอำนาจทางการทหารนั่นคือพวกนายพลต่างๆนะครับใช้อำนาจในส่วนนี้ในการที่จะบริหารประเทศปกครองประเทศปลายทศวรรษที่ 1980 นะครับพลเมืองเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงเป็นระบบประชาธิปไตยมากขึ้นเพื่อเลียนแบบยุโรปเลียนแบบอเมริกานะครับโดยบีบบังคับให้รัฐบาลมีการเลือกตั้งแต่ก็ยังประสบปัญหาต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ครับ พัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะครับมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเริ่มขึ้นในช่วงใกล้กับการได้รับเอกราชในช่วงนั้น พอเกิดปัญหาแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาก็ใช้ระบบทุนนิยม ในปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจยังคงเน้นในเรื่องการผลิตเกษตรกรรมเป็นหลักในขณะที่บางประเทศนะครับให้ความสำคัญในการผลิตแร่นะครับเพื่อส่งออกมากกว่าเช่นพวกน้ำมันพัฒนาการด้านสังคมและศิลปะวัฒนธรรมในทวีปอเมริกาใต้นั้นมีสังคมผสมผสานอยู่หลากหลายนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มชนพื้นเมืองหรือพวกอินเดียนแดงนะครับมีชนเผ่ามายาชนเผ่าอินคาอะไรต่างๆ 2. กลุ่มพวกเชื้อสายที่มาจากยุโรปมาจากกลุ่มสเปนกลุ่มอเมริกากลุ่มอังกฤษ กลุ่มฝรั่งเศสกลุ่มโปรตุเกสพวกนี้นะครับอพยพมาอยู่นะครับจึงทำให้เราเห็นว่าคนในอเมริกาใต้นั้นมีผิวสีขาวบางส่วนนะครับผมทองหรือว่าเป็นพวกกอเกซอยจมูกโด่งอะไรประมาณนี้ กลุ่มสืบเชื้อสายมาจากพวกทาสที่นำเข้ามาจากทวีปแอฟริกานะช่วงนั้นยุโรปพอเวลาจะมาพื้นที่มาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ก็จะต้องเอาพวกทาสมาด้วย ซึ่งทาสส่วนใหญ่ก็เป็นพวกชาวแอฟริกาคนผิวดำนั่นเอง อิทธิพลของทวีปอเมริกาใต้ต่อสังคมโลกนะครับ ทวีปอเมริกาใต้นั้นเป็นดินแดนที่มีป่าอเมซอนอยู่เยอะ จึงเป็นเหมือนกับเป็นปอดของโลกนะครับ ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเดินทางเข้ามาเที่ยวจำนวนมากปีละหลายล้านคน ในปีคศ 2011 มีการก่อตั้งสหภาพอเมริกาใต้ขึ้นมาก็เหมือนกับ AEC บ้านเรานะสหภาพยุโรป ซึ่งทำให้กลุ่มการค้าเสรีทำให้อเมริกาใต้เป็นกลุ่มการค้าเสรีที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ นักเรียน
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ